โอเคครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ตอนที่51-58นะครับ ก็ตอนแรกผมลงไป5ตอนนะครับผมข้ามไป3ตอนก็ขอโทษจริงๆนะครับผมก็เอามาแก้ไขแล้วนะครับก็เอามา พากย์ใหม่แล้วก็ แก้ไขเรียบร้อยนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจแปลอะไรด้วยนะครับและใครอยากกดตามแฟนเพจพี่เขาหรือจะไปอ่านเองผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ ก็ได้ข้ายอมรับมันดีแล้วแหละแค่นี้ข้ามั่นใจแล้วว่าเจ้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นและในอนาคตข้าก็จะไม่ได้อยู่ในประเทศเจียงอีกต่อไปแล้ว เอ๊ะนี่หรือว่าเจ้ากำลังจะออกไป ใช่และที่ข้ามาในวันนี้ก็เพื่อบอกลาเจ้า ดีแล้วแหละดูเหมือนว่าการเพาะปลูกของเจ้าจะดีขึ้นแล้วสินะและตอนนี้เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศเจียงอีกต่อไปแล้วยินดีด้วยนะ มีอะไรน่ายินดีกันนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้ามีเพื่อนและข้าจะต้องไปที่ไกลจากที่นี่ในอนาคตเราอาจจะไม่ นี่เจ้ากังวลว่าจะไม่ได้เจอหน้าข้าอีกงั้นเหรอ เชื่อข้าเถอะในอนาคตข้าจะไล่ตามเจ้าและจะเหนือกว่าเจ้าไปอีก ได้แต่ข้าก้าวหน้ารวดเร็วมากนะ ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องโถงฉางหลาน เน่ตาแก่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงต้องเรียกทุกคนมาที่นี่ด้วย เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของพวกเราสถาบันฉางหลาน นี่เหรอว่าสถาบันฉางมู่กำลังจะโจมตีพวกเรา เจ้าเด็กโง่ข้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นความตายแต่เจ้ากลับพูดถึงสถาบันฉางมู่นี่เจ้าคิดจะดูถูกข้าหรือไง อะฮัมลิงเอ๋อเจ้าบอกพวกเขาค่ะท่านคณบดี จากการสรุปของหนูในวันนี้พบว่าอาหารของพวกเรากำลังจะหมดและสถาบันของเราก็ไม่มีเงินเหลือเลยสักแดงเดียว มันคุ้มไหมเนี่ยที่เราทุกคนมาฟังเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาแล้วก็พวกเราทุกคนได้อดตายแน่ สถาบันของเราไม่วุฒิจิตวิญญาณหรือทักษะศิลปะการต่อสู้บ้างเลยงั้นเหรอถ้าไปประมูลเราก็จะมีเงินเพียงพอสำหรับการอยู่กินในเวลาหลายปีเลยไม่ใช่เหรอ ที่ด้านหลังของสถาบันมีห้องโถงเก็บของอยู่ซึ่งมีหลายอย่างที่เจ้าพูดออกมาเลยล่ะ ใช่แล้วถ้ามีสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้แล้วก็ทำไมเจ้าถึงไม่พาพวกเราไปที่นั่นสักทีล่ะ เรื่องนี้ถามคณบดีเถอะเขารู้ดีที่สุด ฮ่าฮ่า ข้าเอาทั้งหมดนั่นไปแลกกับไวน์หมดแล้วล่ะ เจ้าบ้านี่เจ้าดื่มไปมากแค่ไหนแล้วเนี่ยตาแก่บ้าเนี่ย เฮ้อ ตอนนี้ถ้าใช้คณบดีรับผิดชอบมันก็คงสายไปแล้วแหละ ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาในตอนนี้ มันก็เป็นไปไม่ได้เลยหลิงเอ๋อเจ้ามีความคิดดีๆไหม ฮ่าฮ่าหนูคิดว่า เนื่องจากทุกคนอยู่ด้วยกัน ดังนั้นพวกเราจะต้องรวบรวมเงิน เพื่อใช้ในการซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน ข้าว่ามันต้องได้ผลแน่ ดังนั้นหลิงเอ๋อกับข้าจะออก20เหรียญทอง ไม่เป็นไรถ้าพวกเจ้าไม่ออก แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าก็หาอาหารกินกันเองก็แล้วกันนะ ข้ามีแต่ไวน์แต่เงินข้าไม่มี นอกจากนี้ข้ายังเป็นคณบดี เจ้าช่วยจ่ายให้ข้าด้วยได้ไหม บดีเคยช่วยหลิงเอ๋อยอมสละแม้กระทั่งวิญญาณเพลิง ข้าจะดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นเรื่องการกินให้ท่านเอง ไม่เลว ฮะ โอเคโอเค ถึงแม้มันจะเป็นข้อตกลง แต่เจ้าไม่ต้องทำมันก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วก็ ข้าก็จะจ้องด้วย ปะโถจ้องอยู่ได้ เลือกซะจะจ่ายเงินมาหรือจะออกไป พี่ใหญ่นี่คือสมบัติของข้าทั้งหมด ขอมอบให้ท่าน ดูเหมือนว่าวิกฤตของเราคงจะจบสิ้นแล้วละ แล้วข้าจะแจ้งทุกคนอีกครั้ง เข้ามา ข้าจะแนะนำคนนี้ให้ทุกคนรู้จัก นี่คือสมาชิกใหม่ของเราไปเสอ สวัสดีทุกท่าน ข้ามีนามว่าไปเสอ จากภูเขามังทางตอนเหนือ อะแฮม ให้ข้าลองทดสอบก่อนเถอะเจ้าเด็กใหม่ นี่มันจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียว พี่ชายจะมีเรื่องกันไหมคะ นักเรียนใหม่ไปเสอไม่ใช่เล่นๆหรอกนะ พี่คิดว่าโม่หยุนคงจะลำบากแล้วล่ะ เน่ เจ้าตัวใหญ่กฎของสถาบันของเรา เด็กใหม่จะต้องจ่ายค่าคุ้มครองนะ เจ้ารู้หรือเปล่า แต่ข้าไม่ต้องการได้รับการคุ้มครอง ข้าขอไม่จ่ายได้หรือไม่ ไม่จ่ายงั้นเหรอ คงต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว ฮะ หยุดได้แล้ว พวกเจ้าเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว เอาละพี่ชาย ผู้ชายคนนี้เพียงต้องการทดสอบทักษะของเจ้าเท่านั้น เขาไม่ได้มีเจตนาอื่น ไม่สามารถหลุดพ้นได้งั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว ไปซะ อ๋อโอ้ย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  เจ้านี่เยี่ยมไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพบคนที่แข็งแกร่งกว่าข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเขาคือเย่ซวนไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะเพราะเขาคือผู้ฝึกกระบี่ไงล่ะ ฮะผู้ฝึกกระบี่งั้นเหรอนี่พี่ใหญ่ไม่ใช่ว่าท่านเป็นเพียงขยะที่สถาบันฉางมู่ไม่ต้องการหรอกเหรอ เจ้าซี่ขยะข้าจะไม่ทำอาหารให้เจ้ากินอีกแล้ว ฮะ แล้วข้าล่ะ ไม่ได้นะน้องลิงเอ๋อข้าทำผิดไปแล้วได้โปรดอภัยให้ข้าด้วย เขาชื่อโม่หยุนเขามีร่างกายที่ดีมากแต่ตอนนี้ข้าคิดว่าสมองเขาน่าจะไม่ดี ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ลองไปหาอะไรทำร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของพวกเจ้าดูล่ะ ภาพก็ตัดมาที่ตลาดแห่งหนึ่ง ตลาดแห่งนี้ค่อนข้างคึกคักเลยแฮะคงจะดีไม่น้อยถ้าลิงเอ๋อได้มาด้วย ลิงเอ๋อดูสดใสและน่ารักดีนะข้าชอบนางน่า บางอาจมาชอบน้องสาวของข้าเจ้าคงจะเบื่อชีวิตแล้วสินะ ไม่ข้าแค่ชอบแบบเพื่อน ว่าแต่เจ้าตัวใหญ่เจ้าโดนตาแก่จีหลอกแบบไหนกันล่ะ ปรมาจารย์จีบอกว่าค่ายพรสวรรค์และเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ และในอนาคตความสงบสุขของประเทศเจียงจะขึ้นอยู่กับข้า นี่พี่ชายเชื่องั้นเหรอ แน่นอนข้าเชื่อ ไม่นึกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ซื่อบื้อแบบนี้ อะไรกันนี่ข้าไม่ใช่อัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้หรอกเหรอ ใช่แล้วแหละเจ้าเป็นอัจฉริยะ พวกเจ้าเร็วเข้าพวกเรามาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ซุยเซียนโหลท่านมีอะไรให้เรารับใช้งั้นเหรอ นี่พี่ใหญ่ทำไมท่านถึงพาพวกเรามาที่ซุยเซียนโหลล่ะนี่ท่านคิดว่าที่นี่คือตลาดขายผักหรือไงกัน ไร้สาระถ้าไม่ใช่ที่นี่แล้วเจ้าขนของกลับได้ยังไง ข้าเอาข้าว300 ปอนด์ไก่50ตัวเป็ด50ตัวหมู10ตัวและวัว10ตัวและก็น้ำมัน5ถังมาให้ข้า หนุ่มน้อยนี่เจ้าคิดจะมาก่อความวุ่นวายให้ข้าอย่างนั้นเหรอ ช่วยขายให้ข้าหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ขายได้ข้าเราจะไปเตรียมของไว้สำหรับท่าน แค่นี้ก็น่าจะพอนะ และถ้าเตรียมของพร้อมแล้ว ช่วยส่งมาที่สถาบันฉางหลานให้ข้าทีนะ ไม่ต้องกังวลครับ ทางเราจะจัดการทุกอย่างให้อย่างดีเลยครับ เจ้าเห็นสีหน้าของผู้จัดการซุยเซียนหลูเมื่อกี้หรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าอดขำไม่ได้จริงๆ สีหน้าของเจ้าก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ราชวงศ์ถังมาแล้ว คนที่ไม่เกี่ยวข้องหลบไปให้พ้น ว้า หนีเร็ว ฮ่า ไปซะเจ้าดำ นี่คือของขวัญที่ประเทศเจียงมอบให้เจ้า ไปกัดหัวยายนั่นมาให้ข้า เจ้าพวกสัตว์ร้ายกล้าได้ยังไงถึงกล้าเข้ามาอาละวาดในประเทศเจียงของข้า เจ้าดำ นี่เจ้าหุนหันพลันเล่นเกินไปแล้ว เล่นเอาชนะราชวงศ์ถังที่มาเยือนแบบนี้ ราชวงศ์ถังแล้วไง ถ้ากล้าหาเรื่องคนในประเทศเจียงแล้วก็ พวกมันสมควรตาย ไม่ต้องกลัวนะ แค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้วละ ขอบคุณนะพี่ใหญ่ ไอ้พวกต่ำต้อยกล้าได้ยังไงมาฆ่าต้าเหย พี่น้องทั้งหลายไปฆ่าพวกมันแก้แค้นในต้าเหย เจ้าช่วยพาเด็กคนนี้ไปยังที่ปลอดภัยทีนะ ข้าจะอยู่จัดการเรื่องนี้เอง ช่างบ้าบิ่นเสียจริง แต่ว่าข้าเองก็รู้สึกว่าเลือดร้อนเหมือนกันแฮะ เจ้าช่วยดูแลผู้หญิงคนนั้นทีนะ ข้าจะไปช่วยเขาเอง ไปเซอร์ เจ้าบ้า ทำไมต้องแย่งซีนของข้าด้วย ฮ่าฮ่ม ตัวเล็กมาสิ พี่ชายจะพาเจ้ากลับบ้านเอง เจ๋ง วันนี้แหละเป็นวันราชวงศ์ถังจะได้รับรู้ว่าประเทศเจียงไม่ได้อ่อนแอ หยุด ข้ามาที่ประเทศเจียงก็เพื่อมิตรภาพระหว่างสองประเทศแท้ๆนี่งั้นเหรอวิธีที่คนต่ำต้อยของเจ้าปฏิบัติต่อทูตของข้า ไม่ต้องกังวลทางเราจะตรวจสอบและให้คำอธิบายแก่ท่านอย่างแน่นอน พี่ซูลี่นั่นเขาคือเจ้าขยะเย่ซวน เจ้าขยะที่สถาบันฉางมู่ไม่ต้องการสินะสถาบันฉางหลานกำลังแย่ลงมาก และกำลังเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ถ้าได้รับคนประเภทนี้แล้วก็ ข้าจะให้โอกาสเจ้าพูดอีกครั้ง ถนนเส้นนี้เป็นของสถาบันฉางมู่งั้นเหรอ และพวกสัตว์ร้ายมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเจ้าล่ะ นี่เจ้าไม่รู้งั้นเหรอ ว่าสถาบันฉางมู่ของเราได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิให้รักษาความปลอดภัยของเมืองหลวงจักรวรรดิไว้ ตอนที่สัตว์ร้ายเหล่านั้นรังแกผู้คนข้าไม่เห็นสักนิดว่าเจ้าปกป้องพวกเขา และที่ออกมาตอนนี้เจ้าคิดจะปกป้องประเทศเจียงหรือราชวงศ์ถังกันแน่งั้นเหรอ พวกทรยศ วันนี้ข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าเองไอ้เจ้าขยะ ท่านรองคณบดีบอกว่าเยซูเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ทำไมถึงไม่เหมือนกับที่เขาบอกเลยสักนิดเลยล่ะ อย่าบอกนะว่าจบแล้ว ก็จบนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ตัดจบแบบละครไทย <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว